นะครับขณะเดียวกันเนี่ยเดี๋ยวท่านเตรียมดูได้เลยนะว่า นับจากนี้ต้นไปเนี่ยณคืนนี้ผมเล่าให้ฟังนะค่ำคืนนี้เนี่ยที่เราคุยอยู่เนี่ย เอาเป็นว่าบ้านเขียวผมเด้งดิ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 ้งเนี่ย เด้งดิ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 ้งเนี่ยนะครับเด้งดิ้งดิ้งดิ้งนี่คือวุ่นวาย <laughs> นี่เล่าให้ฟังว่าหลังบ้านนี่วุ่นวายกันเฮ้ยพี่ตรงนี้เอาไงเนี่ยตอนนี้วุ่นวายอยู่ตอนนี้วุ่นวายอยู่ เอายังไงเราขาดอะไรบ้างเฮ้ยเราต้องทำอะไรต่อพรุ่งนี้เร่งด่วนเลยไหนมุมนึงจะหาเสียงครับมุมนึงต้องหาเสียงด้วยนะอีกมุมนึงก็ต้องเฮ้ยกระบวนการในการจัดตั้งกระบวนการในการจัดตั้ง สาขาพรรคเอ่ยตัวแทนพรรคประจำจังหวัดตัวแทนพรรคประจำอำเภอยังไม่ครบเลยนะครับ ต้องแยกทีมงานแล้วเพื่อนๆต้องแยกทีมงานแล้วเพราะว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยยังไม่รู้เลยว่า ช่วงเวลาที่เหลือเนี่ยผมถึงบอกวันนี้ภูมิใจไทยเขาพร้อมสุด นะครับวันนี้ภูมิใจไทยเขาพร้อมสุด นะครับมีคนถามว่าทำไมคุณพี่อาร์ตทำไมอนุทินถึงยุบสภาพี่อาร์ตเล่าไปแล้วครับพี่อาร์ตวิเคราะห์ไปแล้ว เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังอีกสักรอบหนึ่งก็ได้สั้นๆก็ได้ณวันนี้นะครับที่ชิงเกมอันนี้เนี่ย ผมเล่าให้ฟังอย่างหนึ่งนะ ผมเล่าให้ฟังหนึ่ง อันนี้เนี่ยพูดตรงไม่ได้เลือกนะ แต่จะเล่าให้ฟังว่า คุณอนุทินแกร้ายนะทำไมรู้ไหมครับผมจะเล่าให้ฟัง วันนี้ถ้าท่านจับสังเกตดีๆนะครับ ปกติเนี่ยในการยื่นยุบสภาเนี่ยมันจะมีกลิ่นเพื่อนๆมันจะมีกลิ่นหมายถึงลายแทงหมายถึงมันมีกลิ่นไปรอดไปไม่รอดเอาเข้าจริงเนี่ยนะครับเอาเข้าจริงเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยกลิ่นของคุณอนุทินไปไม่รอดอยู่สักพักแล้ว ตั้งแต่การตรวจสอบสแกมเมอร์มาเรื่องน้ำท่วมหาดใหญ่และก็มาที่กัมพูชาและกลับมาที่ปปงยึดทรัพย์ภาพพ่งภาพต่างๆเสร็จไหม 3-4 เรื่องในห้วงเวลาประมาณ2เดือนเศษเท่านั้นเองถูกไหมครับถูกไหมแล้วก็มีเสียงฮึ่มออกมาจากพรรคเพื่อไทยว่าเดี๋ยวเตรียมยื่นยุบโทษยื่นยติอภิปรายไม่ไว้วางใจ และก็มีขู่ไปขู่มาว่าซักไปซักมาเนี่ยสองภาคเนี้ยสองค่ายนี้นะครับทั้งพรรคเพื่อไทยและพรรคภูมิใจไทยเนี่ย แต่ปรากฏว่าคุณอนุทินก็ดูเหมือนมันมีการปล่อยข่าวมาว่ามีการคุยด้วยว่าจะยื่นไม่ยื่นไม่ยื่นแล้วหรือเปล่าจะขยับเวลาไปหรือล่าสุดผมเล่าให้ฟังว่า มีการคุยว่าถ้าเกิดจะยุบเนี่ยเดี๋ยวรอรัฐธรรมนูญเนี่ยผ่านไปถึงวาระ3ก่อนได้ไหมซึ่งเดิมทีเนี่ยวันนี้จะมีการประชุมวาระ2เพื่อนๆวาระ3น่าจะเกิดขึ้นวันที่29เดือนธันวาคมนี้ครับ วาระ3ต้องเว้น15วันเพื่อนๆเห็นยังทีนี้ไอ้ข่าวเดิมเนี่ยมีเพื่อนๆบอกมีไอ้ได้ข่าวมาแล้วว่าสักพักแล้วว่า12สุดท้ายเป็นจริงผมจะบอกว่าไอ้ข่าว12เดิมมันถูกทิ้งไปแล้ว มันถูกทิ้งไปแล้ว เพราะว่าเอาเข้าจริงเนี่ยฟังดีนะเพื่อนๆฟังดีๆนะณวันนี้ที่คุณอนุทินชิงจังหวะเนี่ยร้ายกาจหนึ่ง รู้ว่าตัวเองคะแนนเสียงตกต่ำนะครับ ฟังดีๆนะ คะแนนเสียงตัวเองตกต่ำแปลกใจไหมว่าคะแนนเสียงตัวเองตกต่ำ แต่ตกต่ำจากอะไรหนึ่งการปราบปรามสแกมเมอร์ระลอกแรกจำได้ไหมครับสองคือการเกิดเหตุน้ำท่วมใหญ่ที่หาดใหญ่สงขลาภาคใต้อยุธยาจำได้ไหมสามคือการยึดทรัพย์ปปงหมื่นกว่าล้านซึ่งมาทำเอาในช่วงโค้งสุดท้ายถูกมองว่านี่เป็นการแก้เกมเรื่องน้ำท่วมรัฐล้มเหลวถูกไหมครับถูกไหมถูกไหมถูกไหม คำถามผมคือเพื่อนๆสงสัยไหมเฮ้ยคะแนนตกต่ำปกติเขาไม่ยุบสภากันนะผมกำลังประเมินผมยังเคยประเมินเลยว่าคุณอนุทินน่าจะลากยาวไม่ไกลถึงใกล้ๆ31 มกราคมไม่ได้ถูกไหมครับ ทำไมถึงยุบ ทำไมถึงยุบ เพราะณวันนี้ หนึ่งนะครับการลากยาวไปจนถึงเดือนมกราคมที่ผ่านเดือนพฤษภาคมปีหน้าผมบอกท่านผู้ชมนะในทางการเมืองการทู่ซีออกไปไม่ได้หมายความว่าเวลาที่ต้องออกไปคะแนนเสียงตัวเองจะกลับมานะครับไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่นะครับ ฟังดีๆนะ คุณอนุทินประเมินแล้วครับพรรคภูมิใจไทยประเมินแล้วยุทธศาสตร์คุณเนวินประเมินแล้วว่าเฮ้ยถ้าเป็นผมนะเฮ้ยหนู เนี่ยมันไม่ค่อยนั่นว่ะกูว่าไปเลยดีกว่า ไปในระดับไกลๆเนี่ยไม่ได้หมายความว่าคะแนนความนิยมจะกลับมาหรือการจะแก้เกมกลับมาเพราะผมบอกเลยว่า ตอนที่คุณอนุทินหวังจะแก้เกมเรื่องแก๊งสแกมเมอร์เนี่ยหวังจะแก้เกมด้วยการที่ปปงยึดทรัพย์จำได้ป่ะ จำได้ป่ะ หวังจะแก้เกมด้วยเรื่องนี้แต่สุดท้ายเนี่ยมันกลายเป็นว่าถูกปล่อยพ่งปล่อยภาพออกมาซึ่งโอเคแกก็แก้ตัวได้แหละหมายถึงว่าแก้ลำได้แต่ความเชื่อมั่นมันไม่เหลือ การเมืองเป็นเรื่องการเมืองคืออารมณ์ความรู้สึกนำเหตุผลครับท่านผู้ชมครับ อารมณ์นำเหตุผลเนี่ยภาพที่เห็นเนี่ยต่อให้อธิบายเท่าไหร่อย่างไรเนี่ย สุดท้าย ก็ไม่สามารถที่จะทำให้ฟื้นคืนความเชื่อมั่นได้อยู่ดีดังนั้นเนี่ยแก้เกมแล้วแก้เกมเล่าไม่สำเร็จ ต่อไปนะครับเพื่อนๆเอ้าแบบนี้ไม่ไหวแล้วทำไมตัดสินใจยุบสภาวะ คำนวณแล้วครับหนึ่งถ้าตัวเองลากยาไปอีก2 เดือน ไม่มีอะไรการันตีว่าตัวเองจะมีคะแนนนิยมที่ดีขึ้น กับสองรู้อยู่แล้วว่าไหนๆกูก็ไม่ดีขึ้นแล้วอย่างน้อยกูมีดาบอยู่ดาบหนึ่งคือดาบความพร้อมบ้านยงบ้านไหนกูมาหมดแล้วตอนนี้ผมบอกเพื่อนๆให้ว่าผู้สมัครก็พร้อมแล้วนะทุกเขตทั่วประเทศเขาพร้อมแล้วครับเขาพร้อมมาสักพักแล้ว ดังนั้นอย่ากระนั้นเลย อย่ากระนั้นเลยในเมื่อลากยาวไปแล้วไม่ส่งผลดีในเมื่อลากยาวไปแล้วไม่ได้มีคะแนนนิยมที่ดีขึ้น ภูมิใจไทยสะพายเป้แล้ว ฝักบัวเลยฝักบัวจ่ออยู่เลยกูสะพายเป้แล้วกูสะพายเป้กูไปเลยดีกว่า เก็ตไหม คงพอมองเห็นภาพนะครับนึกไว้นะว่ากูสะพายเป้แล้วกูเรียกแก๊ปแล้วอะ กูเตรียมตัวขึ้นมอไซค์กูเตรียมเรียกแก๊ปแล้วกูเตรียมแล้วเพื่อนๆยัง จัดหนังสือจัด เห็นภาพไหม เห็นภาพนะ ดังนั้นปล่อยไปเนี่ยฟังดีๆครับหนึ่งปล่อยไปคะแนนก็ไม่ได้มีอะไรกันดีก็จะดีขึ้น นะครับกับสองคืองั้นอย่างน้อยๆตอนนี้เพื่อนกูก็ยังไม่พร้อมแล้วโว้ย กูไปเลยดีกว่า ไปเลยดีกว่า นะครับทีนี้คำถามคือแบบนี้เพื่อนๆเมื่อตัดสินใจแบบนี้เนี่ย นะครับไปเลยดีกว่าครับคุณอนุทินร้ายกาจนะ ผมจะบอกให้ ขอเสียบที่ชาร์จแบตแป๊บนึงเพื่อน เพื่อนๆผมถึงบอกว่า เห็นแกโดนด่าแบบนี้เนี่ย เห็นแกโดนด่าแบบนี้ แกเคี่ยวนะครับ เดี๋ยวผมจะไล่ฟังว่าทำไมเคี่ยว อยากรู้ไหมว่าทำไมแกเคี่ยว ขอใช้แบตนิดนึงยาว เราจะอยู่กันไปจนปิดประชุมสภานะเพื่อนๆนะโอเคไหม แป๊บนึงนะ สักครู่พี่อาร์ตขอชาร์จแบตนิดนึง โอเคไหม อ่ะโอเค ประเด็นคืออย่างนี้เพื่อนๆ แกเคี่ยว ทำไมเคี่ยวรู้ไหม เมื่อสักครู่เมื่อ10 นาทีที่แล้วเนี่ยผมถึงเล่าให้ฟังว่า แกเก็บงำเรื่องนี้เอาไว้เองปกติพวกผมจะระแคะระคายเพื่อนๆ ปกติพวกผมจะระแคะระคายเอาจริงๆเพื่อนๆผมไม่ระแคะระคายเลยว่ะ แล้วทำไมผมถึงบอกว่าไม่ระแคะระคายรู้ไหมครับเพื่อนๆครับทำไมรู้ไหมฮะ คุณคิดดูว่า แม้กระทั่งพรรคเพื่อไทยวันนี้ครับท่านผู้ชมฮะคู่แข่งคนสำคัญเนี่ย พรรคเพื่อไทยเพิ่งประกาศว่าจะจัดกิจกรรม ฟื้นคืน ผมจำชื่องานไม่ได้แล้วจะจัดเอาไว้ว่าจะจัดขึ้นวันที่16ธันวาคมนี้จะจัดขึ้นวันที่16ธันวาคมนี้ ในช่วงเวลาประมาณ 10 โมงเช้า และคุณคิดดูว่าพรรคเพื่อไทยเตรียมตัวจะเปิดตัวแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีครับเพื่อนๆคุณคิดดูสิ งานเนี่ยต้องล้มอ่ะ และพรุ่งนี้เรียกประชุมสสพรรคเพื่อไทยตอนช่วงเช้าครับเพื่อนๆที่ทำงานพรรคตรงเส้นวิภาวดี เห็นยังฮะ เห็นไหมครับนี่แหละคือสิ่งที่ชัดเจนมากๆว่า แกเก่าเกมเพื่อนๆ แกเก่าเกมผมไม่ได้ชอบแกนะผมไม่ได้เชียร์แกผมไม่ได้เชียร์แกแต่ว่าแกเก่าเกม คุณคิดดูและผมถามต่อว่า อ่ะอันนี้ผมจะถอดรหัสนักการเมืองให้ วันนี้เนี่ยผมเล่าให้ฟัง คุณอนุทินเนี่ยนะครับ แกแทบจะไม่ได้เข้าสภาไม่ได้เข้าสภาเลย แกไม่ได้เข้าสภาเลยเพื่อนๆการไม่ได้เข้าสภาเนี่ยปรากฏว่าผู้คนก็คิดว่า คุณอนุทินน่าจะต้องเตรียมตัวรับโทรศัพท์ทรัมป์1 2คือดูเรื่องกัมพูชากับ3เนี่ย <laughs> ผมบอกครับท่านผู้ชมไปก็ได้ หารือกับผู้นำจิตวิญญาณ หารือกับผู้นำจิตวิญญาณอยู่ เฮ้ยขอดูคุณชาดาอภิปรายนิดนึงเพื่อนๆชาดาไทยเศษชาดาไทยเศษแป๊บนึงนะ ชาดา เอาเฮ้ย แป๊บนึง สักครู่ขอดูชาดานิดนึงอภิปรายแป๊บ สักครู่ครับเพื่อนๆครับ ชาดา มันแป๊บนึงครับแป๊บนึงฮะ
เท่านี้แหละครับท่านประธานครับขอบคุณครับ
มาแล้ว อ้าว
จากการที่ผม
ไม่ทัน
ความคิดเห็นของผู้เสนอและสมาชิกในการออกเสียงประชามติซึ่งเป็นไปในทำนองเดียวกัน จึงสมควรส่งคำถามไปยังคณะรัฐมนตรีเพื่อพิจารณา
โอเครอก่อน อันนี้สมาธิแป๊บนึง
และทำให้มีการออกเสียงประชามติต่อไป นะครับ มีผู้ใดคัดค้านไหมครับถ้าไม่มีผู้ใด
ท่านประธานนิดเดียวครับ
สักครู่นะเพื่อนๆ
คัดค้าน
ท่านประธานขออนุญาตนิดเดียวครับ
ผมก็อาศัยอำนาจตามข้อบังคับเห็นเป็นอย่างอื่นไหมครับ
ขอดูลงมติก่อนนะเดี๋ยวพี่อาจจะสรุปให้
เชิญครับ
ท่านประธานขออนุญาตนิดเดียวครับท่าน
ฟังครับ
ครับเชิญครับเชิญ
ไม่ได้คัดค้านนะครับแล้วก็ไม่ได้ขัดข้องนะครับเพียงแต่ว่าอยากให้เกิดความชัดเจนว่าเรากำลังจะส่งไปทั้ง5 ยติแต่ใช้คำถามหลักตามที่ของพรรคเพื่อไทยเป็นคนเสนอแบบนี้ถูกต้องนะครับ
ต้องครับเพราะจะต้องส่งรายชื่อให้หมดเพราะว่าสภาได้ตรวจสอบรายชื่อครบถ้วนแล้วญัตติก็ถูกต้องหมดแต่เพื่อให้ ไม่มีปัญหาในการที่คณะรัฐมนตรีจะเลือกก็เราสภาไม่ได้เห็นทำนองเป็นคำถามเดียวกัน
ครับไม่ขัดข้องครับท่านประธาน
นะว่าให้ประชาชนจะให้ความเห็นชอบการจัด ที่จะทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่นะครับอันนี้ครับเข้าใจตรงกันนะครับ ถ้าที่ประชุม ไม่มีผู้ใดเป็นเห็นเป็นอย่างอื่นนะครับ
สักครู่นะสักครู่นะ
ก็จะส่งคำถามนี้ไปยังคณะรัฐมนตรีเพื่อดำเนินการต่อไปนะครับ
ให้ดู รายงานสดไปด้วยครับ
ครับ ครับวันนี้ก็ขอบคุณท่าน
ท่านประธานครับท่านประธานท่านประธานครับต้องลงมติครับ
ครับไม่ต้องลงมติแล้วนะครับเพราะว่า
รู้รับดึกเลย
ถือว่าเห็นชอบหมดอภิปรายไม่มีใครคัดค้านเลย นะจะได้ไม่ต้องเสียเวลา
ท่านประธาน
เดี๋ยวใช่ไหมเดี๋ยว ผมได้หารือ กับเลขาแล้วก็เนื่องจากว่าเราอาศัยข้อบังคับข้อ11แล้วก็ไม่มีผู้ใดเป็นอย่างอื่นก็ถือว่าเห็นชอบส่งไปให้คณะรัฐมนตรีเราดำเนินการไปตามนั้นยกเว้นว่าจะมี
ดูนะครับ
ท่านประธานครับท่านประธานครับ
ที่ไม่เห็นด้วยก็จะขอ
ขออนุญาตครับ
เชิญครับเชิญครับ
ครับผมประกรณ์วุฒิครับสมาชิกรัฐสภาครับผมขออนุญาตแบบนี้ได้ไหมครับเนื่องจากว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะครับแล้วก็ผมก็คิดว่าไม่อยากให้มีข้อผิดพลาดหรือช่องว่างใดๆทั้งสิ้นผมขอให้ท่านประธานมีการลงมติด้วยการเสียบบัตรครับ เพื่อความแน่นอนครับท่านประธานเรายังอยู่กันครบครับผมคิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรครับ
ตื่นเต้นนะเนี่ยเดี๋ยวพี่อาร์ตเล่าให้ฟังครับ
ท่านประธาน
ครับเดี๋ยวท่านประกรณ์วุฒิอยากให้มีการลงมติลงมติก็ได้แต่ว่าถ้าเราจะอนุโลมไม่ลงมติถ้าก็เกิดได้แต่ว่าเพื่อจะไม่มีการ
ท่านประธานครับ
รอกันที่หลังแต่ว่าถ้าจะมีการลงมติก็ต้องตรวจสอบองค์ประชุมก่อนนะครับ
ท่านประธานครับ
นะครับท่านจิตรกิจเชิญครับ
ท่านประธานครับผมจตุรนต์ฉายแสงสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในฐานะสมาชิก
เดี๋ยวพี่อาร์ตอธิบายให้
ท่านประธานครับเพื่อไม่ให้เสี่ยงต่อการจะไปขัด รัฐธรรมนูญหรือขัดต่อกฎหมายอะไรนะครับ ผมคิดว่าควรจะทำตามท่านประกรณ์วุฒิที่เสนอก็คือว่าให้รัฐสภาลงมติ เห็นชอบที่จะให้ส่ง คำขอให้มีการจัดทำประชามติให้มีการจัดทำประชามติ
สักครู่นะ
ไปยังคณะรัฐมนตรี
จะขอเป็นมตินะครับมีผู้ใด คงไม่ขัดข้องลงมติเป็นไปตามขั้นตอนอยู่แล้ว นะครับก็ถ้าจะมีการลงมติมติก็คือว่าจะให้เห็นชอบส่งคำถาม ทั้ง5 ยติโดยเอาแนวคำถามจาก
เดี๋ยวพี่อาร์ตอธิบายอันนี้สำคัญครับเพื่อนๆครับอันนี้สำคัญนะผมบอกไว้ก่อน
ใช่ไหมจะเห็นชอบไหมถ้าเห็นชอบก็กดปุ่มเห็นด้วยถ้าไม่เห็นชอบก็ไม่เห็นด้วยงดออกเสียงก็งดออกเสียงไปแต่ก่อนจะลงมตินะครับว่าจะเห็นชอบหรือไม่ก็ต้องตรวจสอบองค์ประชุมครับขอให้ท่านสมาชิกที่อยู่ข้างนอกมาแสดงตนก่อนครับ
เราจะตรงจงอาสาป่ะเนี่ย
ครับขอเชิญท่านสมาชิกครับที่อยู่ข้างนอกและอยู่ข้างในนี้ครับเตรียมบัตรแสดงตนนะครับ
นิดหนึ่งเพื่อนๆครับนิดหนึ่งเดี๋ยวพี่อาร์ตยังอยู่ยาวแป๊บนึง
เพื่อตรวจสอบองค์ประชุมครับ
ท่านครับสส048แสดงตนครับ
ครับถ้าขัดข้องเรื่องบัตรก็แจ้งมาด้วยนะครับ แสดง
ท่านประธานคะอัชรพันธ์สมาชิกวุฒิสภา194แสดงตนค่ะ
ท่านประธานที่เคารพครับ อยากบันทึกชื่อไว้ในประวัติศาสตร์ครับณัฐวุฒิบัวประทุมหมายเลขสส132แสดงตนครับ
ครับ ครับมี ครับท่านสมาชิกครับขอเชิญเข้ามาแสดงตนนะครับ
สักครู่นะเพื่อนๆดูให้จบไปเลยเดี๋ยวพี่อาร์ตอธิบายทีเดียวเดี๋ยวเราวิเคราะห์กันต่อ ดูนะครับเดี๋ยวดูมตินะ
ครับเรียนท่านประธานครับผมชวพลวัฒนเวคินครับสมาชิกวุฒิสภาหมายเลข29ครับ
แสดงตนมีผู้ใดที่ยังแสดงตนไม่ได้หรือยังไม่ได้แสดงตนครับ เข้ามาใหม่ เตรียมบัตรแสดงตนนะครับ ถ้าแสดงตนไม่ได้ก็แจ้งด้วยวาจานะครับ
ตอนลงคะแนนมันก็ลง
ครับมีท่านสมาชิกท่านใดยังไม่ได้แสดงตนครับกำลังเดินมาแสดงตนนะครับ
สักครู่ครับ สักครู่ครับดูให้จบก่อนนะดูให้จบก่อนนะพี่ยัดเดี๋ยวว่ากันทีเดียวครับยาวๆเพื่อนๆเราอยู่ในวันประวัติศาสตร์สำคัญครับ
ครับเข้ามาแสดงตนเลยครับ ทุกคนแสดงตนแล้วนะครับ
อามิน มะยูโซะครับ 491 สสแสดงตนครับ
ครับ มีอีกไหมครับ ครับไม่ ครับ ครับ ถ้าไม่มีแล้วนะครับกำลังมาหลายคนมาแสดงตนแล้วครับ
โอ้ยสักครู่หนึ่ง เดี๋ยวรอคนหนึ่งเดี๋ยวคนหนึ่งพี่ยัดย้อนกลับไปแป๊บนึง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 
ธีรเดชศรีวิราช56 แสดงตนครับ
ตอนนี้อยู่ระหว่างการลงมติในยติที่เสนอให้ คณะรัฐมนตรีเนี่ยไปทำคำถามประชามติว่า ท่านเห็นด้วยที่จะมีการยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่
ก็ แสดงตนทุกท่านแล้วนะครับก็ปิดการแสดงตนแจ้งผลครับ
ในวันเลือกตั้ง อธิบายก่อนนะ
ครับ
แป๊บนึงแป๊บนึง
ตอนนี้มีสมาชิกแสดงตน เสียบบัตร 478 บวกกับอีก
โอเค
7 นะครับ กับ 484 บวกอีก 7 เป็น 485 นะฮะ บวกอีก 7 นะครับ 485 นะครับ ถือว่าครบองค์ประชุมนะครับ ก็จะถาม
สมยศ392ครับแสดงตนครับ
อันนี้ก็นับไปแล้วก็บันทึกไว้ครับ
โอเค
ครบองค์ประชุมนะครับต่อไปก็จะถาม ตัดสมาชิกเพื่อลงมตินะครับถ้าผู้ใด
ลงมติครับ มติสุดท้ายของสภาชุดนี้ละ
เห็นด้วย
นี่คือการลงมติครั้งสุดท้ายของสภาชุดที่ 26 ครับ
ให้นะครับไม่เห็นด้วยก็กดปุ่มไม่เห็นด้วยถ้าผู้ใดต้องการก็ดอกเสียงกรุณากดปุ่มก็ดอกเสียงครับลงมติได้ครับ
สดครับ
ไม่เขาเลื่อนส่ง
ท่านประธานที่เคารพครับ ผมณัฐวุฒิบัวประทุมผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนคนจังหวัดอ่างทอง พบกันในสนามจังหวัดอ่างทองครับ เห็นด้วยครับ
ครับ ขอบคุณมากครับคราวหน้าก็เจอกันนะฮะ <laughs> ต้องมาให้ได้ถึงจะเจอนะครับ
<laughs>
ท่านประธานครับ
ซาบันดอร์น่ารัก
รุ่งธรรมขำนุรักษ์ครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดพัทลุง295เห็นด้วยครับ
ครับ มีไหมครับ ที่ยังไม่ได้ลงคะแนนและมีปัญหาแจ้งมาครับ ลงคะแนนทุกท่านแล้วยังครับ ถ้าลงคะแนนทุกท่านแล้วก็
ท่านประธานคะ
แจ้งผลครับ
สักครู่นะ
วุฒิสภาอัชรพันธ์หอมรส194เห็นด้วยค่ะ
สักครู่นะ
ครับ มีไหมครับที่มีปัญหาเรื่องบัตรถ้าไม่มีก็ ปิดการลงมติครับแจ้งผลครับ
เดี๋ยวเราอยู่ไปด้วยกันสำคัญครับสำคัญครับเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟัง สักครู่ครับไม่เกิน
มีผู้มาลงมติ
5 นาที เสร็จละ
502ท่านนะครับ
502ท่าน
เห็นด้วย
มีไม่เห็นด้วยเลยเนี่ย
491 บวก3เป็น494นะครับ ไม่เห็นด้วย1งดออกเสียง9ไม่ลงคะแนน1ครับ นะครับเป็นนั้นว่ามติที่ประชุม ให้ส่งไปยัง คณะรัฐมนตรีเพื่อดำเนินการต่อไปนะครับ ครับต้องขอขอบคุณ คณะกรรมาธิการนะครับซึ่งลงไปแล้ว แล้วก็ท่านสมาชิกรัฐสภาทุกท่านนะครับ ที่ได้ทำงานกัน คณะกรรมาธิการก็ทำงานมาเดือนหนึ่ง ก็เลื่อนไป
ปิดท้ายปิดท้ายปิดท้าย
สมาชิกก็ทำงานกันเต็มที่นะครับแต่
ปิดท้ายละ
2 วันแล้วนะครับ ก็บัดนี้ ขอบคุณครับแล้วก็ หมดระเบียบวาระ การประชุมแล้วผมขอเชิญท่านสมาชิกยืนขึ้นเพื่อรับ พระบรมราชโองการปิดสมัยประชุมวิสามัญต่อไปครับเชิญเลขาธิการครับ
สุดท้ายครับเพื่อนๆจำภาพนี้ไว้ฮะ
พระบรมราชโองการ พระราชกฤษฎีกา ปิดประชุมสมัยวิสามัญแห่งรัฐสภา พุทธศักราช 2568 ให้ไว้ณ วันที่ 27 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2568 เป็นปีที่ 10 ในรัชกาลปัจจุบัน พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทร มหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ประกาศว่า โดยที่ได้มีการตราพระราชกฤษฎีกาเรียกประชุมสมัยวิสามัญแห่งรัฐสภา พุทธศักราช 2568 ตั้งแต่วันที่ 10 ธันวาคม พุทธศักราช 2568 นั้น บัดนี้สมควรที่จะให้ปิดประชุมสมัยวิสามัญแห่งรัฐสภาดังกล่าว อาศัยอำนาจตามความในมาตรา 122 และมาตรา 175 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ตราพระราชกฤษฎีกาปิดประชุมสมัยวิสามัญแห่งรัฐสภา ตั้งแต่วันที่ 12 ธันวาคม พุทธศักราช 2568 ผู้รับสนองพระบรมราชโองการ อนุทิน ชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรี
คุณท่านเลขาธิการและสมาชิกทุกท่านครับ
ดูบรรยากาศหน่อยนะ โอ้โห โอเค เอาละท่านผู้ชม
23:16 นาทีนะคะมาสรุปการประชุมร่วมกันของรัฐสภาในวันนี้ค่ะซึ่งก็มีการพิจารณา
โอเค เอาละครับกลับมาฮะท่านผู้ชมฮะนี่คือที่ทำงานเก่าผมเอง เราจะอยู่กันไปสักพักหนึ่ง สักครู่สักครู่พี่อาร์ตขอวางโทรศัพท์ที่ชาร์จแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค เอาละตอนนี้ทั้งหมดอยู่ประมาณบ้านฟ้าบ้านแดง 1,047 คนบ้านดำอยู่ทั้งหมด 12,100 คนก็ ตอนนี้อยู่ด้วยกันประมาณ 13,000 คนนะเพื่อนๆครับพี่อาร์ตจะ รวดเดียว นะครับรวดเดียวเลยนะเพื่อนๆนะโอเคกรึบ อ่ะโอเคเปิด insert ไปด้วย เอาละ จะได้ฟังอย่างนี้ <coughs> อุ้ย เอาละ อ่ะรวดเดียว นะครับ วันนี้ เราเริ่มต้นใหม่แบบสั้นๆแบบกระชับกระชับนะโอเค วันนี้เนี่ยเกมค่อนข้างเข้มข้นมากๆนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ ถือว่าเป็นการเมืองที่เราหายความเข้มข้นไปสักพักใหญ่เพราะว่าที่ผ่านมาเราอยู่ในช่วงการปิดสมัยประชุมสภาผู้แทนราษฎร นะครับณวันนี้เพื่อนๆครับณวินาทีนี้นะครับก็ คุณอนุทินนั้นได้ยื่นร่างพระราชกฤษฎีกายุบสภาให้ พระมหากษัตริย์ทูลเกล้าพระมหากษัตริย์ทรงลงพระบรมฤทัยแล้วก็คาดว่าน่าจะเป็นวันพรุ่งนี้ นะครับคาดว่าน่าจะเป็นวันพรุ่งนี้นะครับ วันนี้เกมการเมืองเนี่ยมันสู้กันระหว่างตอนช่วงหัวค่ำที่ผ่านมา ก็คือกรณีที่ มีสสพรรคภูมิใจไทยเนี่ยไปโหวตคว่ำญัตติไปโหวตคว่ำ มาตราของการแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งซึ่ง ว่าด้วยเรื่องของการโหวต แก้ไขโดยวุฒิสภาพูดง่ายๆเอาง่ายๆว่าไม่ต้องลงลึกไปโหวตคว่ำในมติของกรรมาธิการเสียงข้างมากซึ่งพรรคประชาชนมองว่า นะครับใครก็มากดไลค์กดแชร์นะครับพรรคประชาชนมองว่านั่นคือการละเมิด MOA ที่เคยทำไว้ก็คือมีอยู่ข้อหนึ่งซึ่งคุณไอติมมันเคยแถลงผมเคยสัมภาษณ์คุณไอติมที่นี่แหละ คุณไอติมก็บอกว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่ามีการไปละเมิดสักข้อหนึ่งใน 4-5 ข้อเนี่ยหนึ่งในข้อนั้นก็คือการ ไป ไม่ทำตาม MOA คือการโหวตรัฐธรรมนูญนะครับจนสุดท้ายเนี่ย คุณอนุทินเนี่ยก็โพสต์ตอนสักช่วง 4 ทุ่มที่ผ่านมา บอกว่าคืนผมตัดสินใจคืนอำนาจให้กับพี่น้องประชาชนครับ ซึ่งก็คงจะมีการโปรดเกล้า พระราชกฤษฎีกายุบสภาออกมาผมคิดว่าน่าเป็นพรุ่งนี้ นะครับแล้วรายงานล่าสุดเนี่ยผมขอบคุณข้อมูลชุดนี้นะครับ ท่านผู้ชมตอนนี้นะครับมีรายงานนะครับว่าโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจประสานให้สถานีโทรทัศน์ทุกสถานีนะครับ รอรับสัญญาณการแถลงยุบสภาของนายกรัฐมนตรี ตอนนี้ยังนะ เดี๋ยวผมมอนิเตอร์ เดี๋ยวเผื่อมาคืนนี้เผื่อมาคืนนี้ ผมแวะนิดนึง นะครับเผื่อมาคืนนี้เผื่อมาคืนนี้นะเผื่อมาคืนนี้ผมจะเปิด NBT เอาไว้นะครับทีนี้ประเด็นคืออย่างนี้ ซึ่งพอเป็นแบบนี้เสร็จปุ๊บเนี่ย กระบวนการก็จะนำไปสู่การนับถอยหลังสู่การเลือกตั้งซึ่งจะเกิดขึ้นในระยะเวลาคือ45ไม่เกิน60วันผมไปคำนวณเรียบร้อยแล้วให้เพื่อนๆแล้วเนี่ย เราจะเลือกตั้งนะครับ อย่างช้าสุด เนี่ย น่าอย่างช้าสุดเลยนะ ไม่เกินวันอาทิตย์ที่8กุมภาพันธ์ นะครับย้ำว่าแนวโน้มคือไม่เกินวันอาทิตย์ที่8กุมภาพันธ์นะครับเดือนปี2569ไม่เกินคิดว่าไม่น่าจะเกินนะครับ นับจากนี้เนี่ย รัฐบาลของคุณอนุทินนั้นยังคงอยู่ไหมยังคงอยู่ ยังคงอยู่พี่อาร์ตย้ำว่าไม่เกิน8กุมภาพันธ์นะไม่ใช่วันที่8นะเดี๋ยวรอกกต.ก่อนนะเพื่อนๆรอกกต.ประกาศกำหนดวันนะครับณวันนี้ยังนะแต่นับแล้วเนี่ยต้องไม่เกิน60วันคือไม่เกินวันที่8ไม่เกินวันที่8นะครับทีนี้ประเด็นคืออย่างนี้ นับจากนี้เนี่ยสถานะของว่าที่รัฐบาลรักษาการของนายกอนุทิน นะครับคุณอนุทินก็จะเป็นนายกรัฐมนตรีรักษาการ นะครับมีอำนาจเต็มไหม อำนาจยังเต็มอยู่ในการสั่งการทั้งหลายแหล่แต่มันจะมีอยู่สัก 3-4 อย่าง ที่ใช้อำนาจเต็มไม่ได้1คือการแต่งตั้งโยกย้าย ที่มีผลต่อในระบบสำคัญทางราชการที่ทำไม่ได้ แต่งตั้งโยกย้ายถ้าเป็นเคส by เคสคือมันต้องอธิบายความจำเป็นเร่งด่วนฉุกเฉินให้กับกกต.ให้ทราบ ทุกครั้งที่จะมีการแต่งตั้งโยกย้ายจะต้องมีการแจ้งให้กกต.หรือว่าคณะกรรมการการเลือกตั้งได้รับทราบ นะครับสองนะ งบประมาณ งบน้ำท่วมฟันธงนะครับจ่ายได้ งบประมาณที่เป็นโครงการผูกพันในหลายๆรัฐบาลทำไม่ได้ ย้ำนะงบประมาณผู้ที่เป็นงบประมาณผูกพันทั้งหลายเนี่ยโครงการขนาดใหญ่ทำไม่ได้ นะครับดังนั้นงบน้ำท่วมผมฟันธง 100% ครับทำได้ให้ได้ แต่ว่าโครงการคนละครึ่ง นะครับโครงการคนละครึ่งผมไม่มั่นใจ นะครับคือที่บอกว่าไม่มั่นใจเนี่ยต้องดูว่าโครงการคนละครึ่งนิยามของโครงการคนละครึ่งเนี่ย มันจะเกิดขึ้นในช่วงรัฐบาลรักษาการมันมีความสุ่มเสี่ยงพอสมควร เพราะเป็นการอนุมัติงบประมาณใหม่ ย้ำตรงนี้ก่อนนะดังนั้นเนี่ยผมให้จับตาดูว่าคนละครึ่งเฟส2จะมีหรือไม่ยังไม่ชัวร์ผมให้ออกที่50 50 50 50คุณอนุทินอาจจะมีการให้กกต.ตีความว่าเข้าเกณฑ์หรือไม่เข้าเกณฑ์เป็นไปได้ นะครับทีนี้อีกอันนึงที่ทำไม่ได้เลยเนี่ย นะครับที่ทำไม่ได้เลยเนี่ยคือการอนุมัติงบขนาดใหญ่ทำไม่ได้สั่งการกลาโหมทำได้ไหมทำได้เต็มที่ครับ นะครับสั่งการกระทรวงกลาโหมในการจัดการทุกสิ่งอย่างทำได้เต็มที่ นะครับเต็มที่ทำได้เต็มที่